เพื่อนๆวันนี้อาทิตย์เอ็มเดบเกมรถนะ Hi everyone please subscribe and follow me have fun with my video enjoy เนาะ วันนี้อาทิตย์จะมาเล่นรถ Chopper ด่านเมืองกับด่านเหมืองนะ นั่นแหละ Chopper ด่านเมืองนะครับกับด่านเหมือง ตาคอขอของSophaiAdamมาดูมาดูกัน Today I'm gonna play a chopper in the city and mine. Let's see. ถ้าเกิดอาทิตย์ลงคลิปนี้อาทิตย์ก็อยากจะขอโทษคุณผู้ชมนะครับ แต่ว่าอาทิตย์ก็อาจจะลงช้าหน่อยเนาะอาทิตย์ก็ขออภัยนะครับอาทิตย์อาจจะลงไม่ใช่หกโมงนะรอบนี้ มันจะเป็น late ครั้งแรกแล้วก็เป็นครั้งสุดท้ายของอาทิตย์นะครับ แต่ถ้าเกิด late ถ้าเกิด late ถ้าเกิด late อีกก็ไม่เป็นไรเนาะก็ยังไงก็ลงอยู่แล้วแหละ เพราะเมื่อคืนผมอัดแล้ว คือคือเวลาดูแล้วมันมันภาพเล็กนะ ถ้าเกิดเวลาลงอ่ะ ภาพหน้าจอมันจะเป็นเล็กๆอ่ะ แล้วคุณผู้ชมดูผมกลัวว่าคุณผู้ชมจะแบบว่าอยากเข้ามาดูจอใหญ่ ๆ แล้วคุณผู้ชมเขาจะหมดอารมณ์นะครับ ผมก็เลย ผมตอนแรกผมก็ อัดอัดแล้วมันก็ไม่ได้ใช่ไหมผมก็เลยลอง อีกอีกหนึ่งรอบแล้วมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ ที่แล้วผมก็ลองอีกรอบหนึ่งมันก็เป็นเหมือนเดิมอ่ะ นั่นแหละ วันนี้ผมก็ขอให้มันไม่เป็นเหมือนเดิมนะครับ ขอให้มันเป็นภาพหน้าจอใหญ่เนาะนั่นแหละ ขอให้พี่สุชัยขอพี่สุชัยขอให้อาทิตย์พูดจาสุภาพ อย่ามีคำหยาบ เดี๋ยวอาทิตย์จะปรับปรุงนะครับ แต่ก็อาจจะหลุดมาบางครั้งเนาะ ตอนที่อาทิตย์หัวร้อนนะ บางทีก็ แต่บางคำอาทิตย์ก็ไม่ค่อยอยากจะพูดนะอาทิตย์ก็เลยไปแทน เนี่ยดู ผมเป็น เอฟ ซี พี่นิว ผมชอบดูช่องเขา เขาเพิ่งอัพอัพโหลดคลิปวิดีโอมาใหม่ ผมเพิ่งดูไปเมื่อกี้เนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็อาบน้ำแล้วเนาะ ตอนนั้นพ่อผม ลดลดน้ำแล้วมดแดงมันไต่เสื้อพ่อผมมาแล้วผมไม่รู้นะ <laughs> แล้วแล้วมดมาประกัดผมนะ ผมก็เลยต้องอาบน้ำนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก ผมก็อาบ เป็นวันแรกที่ผมอาบน้ำไวที่สุดเลย หกโมงเองนะ ปกติผมอาบน้ำเกือบทุ่ม เอ้ยไม่ไม่ใช่ผู้ผิด ประมาณ อาอย่างน้อยอ่ะประมาณสองทุ่มถ้าเกิดพ่อผมแบบง่วงมากๆเลยนะประมาณสองทุ่ม น้อยสุดนะ แต่นี่คือหกโมงก็คือ ถ้าเกิดผมป่วยอ่ะมันมันจะน้อยยิ่งกว่านี้ประมาณสี่โมงนะ ผมก็เช็ดตัวแล้ว ถ้าเกิด อันนี้ก็จะพยายามปรับปรุงตัวนะครับ ก็อย่า dislike อาทิตย์นะ <laughs> นั่นแหละครับ แต่ว่าบางคลิปอันนี้ก็อาจจะจามหรือว่าอะไรนะ เพราะอันนี้เป็นภูมิแพ้นะครับ แต่บ้านอันนี้ไม่ได้เลี้ยงสัตว์นะ แต่แค่ขี้ฝุ่นมันเข้าจมูกแล้วผมจาม แล้วก็ไทยสปีดี้และเพื่อนๆจะไปฉีดวัคซีนขอให้ ไม่ป่วยนะครับอันนี้ฉีดมาแล้วสบายมากมันเหมือนมดกัดนะครับ ถ้าเกิดคนที่กลัวเข็มมันก็อาจจะระแวงไปเองแต่สุดท้ายมันก็ไม่เจ็บเนาะ นั่นแหละอันนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะแล้วก็ขอให้ไม่เป็นอะไรด้วยนะ เพราะเพราะบางทีมันก็จะมีผลข้างเคียงเนาะอันนี้ก็ขอให้คุณผู้ชมทุกคนหรือว่าใครหลายๆคนที่ดูช่องผมถึงว่ายังไม่กดติดตามก็เถอะนั่นแหละ ก็ขอให้ฉีดก็ขอให้ปกติดีนะไม่มีผลข้างเคียงนะ ผลข้างเคียงแบบไม่แรงอ่ะคือคือมันยังไม่ขั้นเสียชีวิตนะแต่บางคนเขาแรงไงถึงกับขั้นเสียชีวิตเลยนะ ผู้ใหญ่หลายคนนะครับเสียชีวิตไปแล้ว ก็นั่นแหละ เด็กๆก็มีบ้างนะแต่ว่าน้อยเพราะเขายังไม่เปิดให้เด็กเล็กเขาฉีดเนาะ นั่นแหละ แล้วก็สำหรับใครมีทูช่วยเลซับกดติดตามมาถึงสามเลซับครับอันนี้อาจจะลงช้าแล้วก็ขออภัยอันนี้อาจจะพูดแบบว่าแบบนี้บ่อยหน่อยนะครับก็ไม่ว่ากันนะครับเพราะว่า อืมคือยังไงดี คืออัดคลิปแล้วมันก็ใช้ไม่ได้เนาะก็คือภาพมันเล็กมากๆอ่ะ คือภาพมันเล็กอ่ะเอาง่ายๆคือภาพมันเล็ก เล็กจนขนาดแค่ผมดูยังรับไม่ได้ ผมเป็นคนอัดเองเลยนะแต่ว่าแค่ผมดูก็รับไม่ได้แล้วอ่ะเพราะมันเล็กมาก แต่คลิปนั้นเสียดายนะครับที่ ผมผมได้แต้มใหม่ด้วยเพิ่มมาร้อยดาว อาจจะแบบเล่นเล่นแบบแปลกๆหน่อยนะครับเพราะก็ยังคันอยู่ มันเป็นมด เป็นมดแดงนะครับเป็นมดแดงจะกินน้ำแดง โอ้โหตอนนี้นะครับผมยังจำได้อยู่เลย เดี๋ยวผมจะโชว์หลักฐานนะครับน่าจะยังมีคลิปอยู่นะ ผมตายตรงนี้ผมจำได้เลยจำได้สนิทที่ผมหัวหัวโขกตายเนาะแต่ที่ก็รอบนี้ก็ผ่านมาได้นะครับเป็นนิวแลกเกอร์ละ คนขอชื่อว่า SophaiAdam นะครับผมยังไม่ลืมชื่อเนาะผมชอบมากเลยนะครับอดัมเนี่ยมันคุ้นๆนะเหมือนในเกม Free Fire นะครับ เพิ่งโหลดมาเล่นนะมันก็จะมี skin อดัมมาให้ นึกถึงแต่ก่อนตอนที่ผมเล่นโคตรกาก เนี่ยครับจังหวะนี้นะครับจังหวะนี้ต้องแบบ เอียดหน่อย ตรงนี้เกิดผมตายผมเสียดายมากเลยนะแต่ผมยังไม่เคยตาย ผมเคยผมเคยเห็นคนเขาตายกันอยู่บ่อยนะ คือลงมาไวเกินแล้วก็โขกตายอ่ะ ผมก็เสียดายเนาะ ก็เลยต้องแบบ ค่อยๆไปนะ ยิ่ง chopper มันไม่มีหลังคานะแต่ว่าผมก็ใส่หลังคาให้มันได้นะแต่ว่ามันโดนไม่กี่ทีก็พัง แป๊บนึงครับเมื่อกี้พอดีคันหู ก็อาจจะไม่ได้พูดสักพักนึงแต่ก็ไม่ได้สักพักใหญ่ๆ เจติดติดติดอมตะมิตะลุอโลโฮ ดาดีดาดีดาตึงตึงตึงอปตะบิดาบิดาซีโอโลโล ผมจะพันหนึ่งแล้วเนาะ แต่ตอนนั้นผมเพิ่มมาแค่ร้อยเดียวเองเนาะ ไอ้ตรงนี้ผมตายบ่อยนะครับหัวโขกตาย ไอตอนนี้นะครับตอนแรก ไอ ดี เก่าก็ยังเทพนะแต่ตอนนี้แต่ตอนนี้ผมนำแต้ม ไอ ดี เก่าแล้ว เสียดาย ไอ ดี เก่าไหมผมก็บอกเลยว่าเสียดายนะครับแต่มันก็คิดถึงอะไรมันไม่ได้อีกแล้วเพราะผมนั้นลบเกมรถไปอ้อยผมตายครับท่านผู้ชมนะ น้ำมันหมดตาย คือมันไม่ถึงแล้วผมก็เลยต้องบิน นี่นะครับ เอาคลิปเก่าผมหายไปแล้วนะตอนนั้น เอ้ยยังอยู่ยังอยู่ เนี่ยไอคลิปเก่าที่ได้สามพันกว่ามันคือ new record ของผมเลยนะ เนี่ยประมาณสามนาที แล้วก็ไม่ได้ดูกันนานเนาะ เพราะเพราะแค่อันเดียวก็อัดไปห้านาทีแล้วเราก็ดูนิดเดียวครับ มามาไม่โอเพราะเรายังเหลือด่านไมล์อีกนะ นะครับ ชายคนนี้เป็นชายชาตรี เออได้ก็ว่าได้ดีแต่น้องกันมาขยีระยิงชาย เอื้อตุยโอเคเล่นแค่นี้พอ เป็นไงขึ้นขึ้นมามา ผมทำ YouTube ได้สิบสิบซับนะครับดีใจด้วยเฮ้ยไอชีซีดีเขานำผมได้ไงเนี่ย แสดงว่าเขาเป็นคนโหดมากเลยนะครับ นี่มายิงซับ Let's go Let's go ด่านนี้ยากนะครับ ผมเคยลอยไปเลยตอนที่ผมเล่นแรกๆแล้วผมไม่รู้นะ Let's go เป็นไงครับบวกห้าเฮ้ยเฮ้ยมันติดอ่ะเฮ้ยได้ไง ผมเลยเกลียดเกมรถไงครับ ผมก็สาตั้งใจเก็บแต้มนะสุดท้ายก็มีคนนำ เศร้าสุดๆเศร้าสุดๆ ลอโบลีเบบ้าบะเดบูบาบะเลบีบาบีแปแปบูบารับ โอ้ผมไม่น่าเอาตังไปอัพ Chopper เลยนะ กลิ่นอะไรเนี่ย <coughs> มาเล่นเบอร์ พอดีมีคนโตดนะครับ พอดีอยู่ดีๆก็มีคนตดนะครับเหม็นมากไม่ใช่แหละ Subscribe มีทูช่วยเลยซับกดดำหนึ่งสามร้อยซับครับ ซับผมมันก็ไม่ขึ้นเลยครับ ไม่รู้เป็นอะไร โอ้อะไรเนี่ยโอ้ ผมจะหัวร้อนไอ้ประมาณนี้คือแบบมันอีกนิดเดียวอ่ะแล้วจะติดเพื่อ เพื่ออะไร เพื่อประโยชน์ และความสุข ต่อพี่น้องทั้ง หลาย เพื่อประโยชน์ และความสุข ต่อพี่น้องทั้ง หลายดีไหมครับ หลาย หลาย คือที่ผมเอาอุปกรณ์นี้มาไม่ใช่เหรอนะผมสามารถแบบนี้ได้แล้วมันก็จะไวมากๆเห็นไหมมันไวเกิน มีนายยิงเฉย ไงเป็นไง โอ้ยทำไมมันไม่พ่นเนี่ยเฮ้ยข้างหลัง ดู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  ช่วงนี้ฟูเซโดป้าก็หายไปนะครับรีวิวอะไรก็ได้ก็หายไปทุกคนที่เป็นแฟนคลับแต่ก่อนหายไปหมดเลย มีหลายคนนะครับที่เป็นแฟนคลับแต่ว่าผม ผมพูดไม่หมดเนาะไอที่ซีดีก็น่าจะใช่นะ เออใช่ใช่ไอที่ซีดีใช่ แล้วก็ จี Gamer นะครับแต่ไอที่ซีดีก็ยังมาเม้นบ้างนะ แต่ว่า มีคนหนึ่งหายไปที่หายไปนานมากๆก็คือ จี จี Gamer ครับหายไปไหนหรู แปะเหลือเลิกดูช่องผมไปละ เศร้าสุดๆ ปวดปากหมดแล้วฮัลโหล สวัสดีครับท่านผู้ชม ทุกท่าน คุยแบบสัน หน่อยหน่อยไม่กี่บลู เอามาสักตัวไม่กี่สู้ ผมโมโนไม่กี่สู้ เมลสตัก สตักแป๊บไปไป ไปไปดูเน่บักกี้นะครับจังหวะนี้ เวลสตาร์ไฮ โอ้ยรถคันนี้มาแรงจัดครับ เป็นมอไซค์ขนาดย่อม จะนำผมแล้วเนี่ย มันเป็นไงลอยไปหนึ่งที Make it blue, heart of wanna make it good. I did it. I know what I could do. Quick the night with you in my heart of fire. แง่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอคันนั้นทำไมมันมาไวยัง ตึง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  ชนะครับผมชนะครับผมไอ้ด่านนี้ผมชอบ สุดๆ โอ้ยคันขาอีกแล้วโอ้ ชีวิต มดแดงนะครับ มดเอ็กมดแดง มดมดบลามดบลูมดบลีมากัดผมเธอไม่ใช่แหละ อันนี้ก็เวอร์เกิน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้อยู่กับเกม Roblox ด่านนี้ผมแบบโปรดสุดๆนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้เราจะอยู่กับเกมรถ Let's go อ่าอีกสองรอบนะครับผมก็จะจบคลิปละ เฮ้ย กดไม่ได้นะครับ อันนี้อีกรอบหนึ่งแล้วก็อีกแบบหนึ่ง คุณฟ้า ไปปีปปายกับปลาปับปีกุลาไอ กับปีปปายปะละไอไอกุลาเลย อีกแบบหนึ่งก็คือเป็นแบบนี้ครับ subscribe มีทูช่วยเลยซับกดติดตามไม่ถึงสามเลยซับครับ ปิดคลิปได้เพื่อนๆวันนี้ได้ปักกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ติดตามช่องอาทิตย์ Play นะครับ โอเคคูดบอย แล้วก็ subscribe มีทูช่วยเลยซับกดติดตามไม่ถึงสามเลยซับนะครับ นั่นแหละครับกดติดตามไม่ถึงสามเลยซับครับ แล้วก็คนที่ขอลดนะครับก็จะเย็นๆนะครับผมก็ ทยอยอัดอยู่ you know ทยอยอัดอยู่ you know โอเค บาย กดข้างบนไม่มีอะไรครับท่านผู้ชมเนาะ เนี่ยครับดูพี่มิว มันอะไรไม่รู้นะครับข้างบนผมก็ลบไปงั้นๆแหละ ขอให้คลิปมันเป็นเหมือนเดิมนะ